เอาออกไปแล้วนะ เอาเอาไลฟ์สดเอา <laughs> สำบายดีพี่น้องมุกปลายอ้ายชายหญิงทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเนาะครับเนาะ อ่ามาพบ มาพอกับอิตาดุยเนาะมื้อนี้ขึ้นไลฟ์สดทาง YouTube เนาะครับเนาะโดยที่ไม่ได้แจ้งผู้ใด <laughs> มีได้แจ้งเพื่อว่าขึ้นไลฟ์สดทาง YouTube <coughs> ไม่ได้บอกเพื่อนๆด้วย เพราะว่า เอ่อเกรงใจเนาะพอหลังจากที่ ขึ้นไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ผ่านเกณฑ์ทาง Facebook มื้อนี้ก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดทาง อ่า YouTube ขึ้นไลฟ์สดทาง YouTube เพื่อ เพิ่มเวลาที่จริงมันก็เวลามันก็ขึ้นขึ้นดีอยู่ดอกเพราะว่าคลิปเราก็ลงประจำอยู่แล้ว แต่ว่า วันนี้ มีโอกาสดีเนาะก็เลยลองลองลองขึ้นดู ลองขึ้นดู นะครับ ขึ้นไลฟ์สดดู อ่า ประมาณนี้นะครับ ทักทายว่าจะมีพี่น้องอ่าผู้เริ่มมาเห็นเฮาบ่นะครับ ว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนจะเห็นตะดุยไหม อ่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่แม่นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เพราะมันเข้าช่องได้แต่ว่า สำคัญตอนนี้ก็คือ อ๋อ เดี๋ยวนะฮะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ว่าตอนนี้ผมกำลัง กำลังหา กำลังหาสองตัวเองเนาะ กำลังค้นหาหน้าช่อง แต่มันเข้าไม่ได้เนาะ มันมีปัญหานิดนึงโอเคทางนี้ มันเข้าตอนนี้คือเอา <laughs> ข้าแต่งมเศร้าเรคคอร์ดอยู่ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนคนไหนแวะเข้ามาก็ ขอบคุณนะครับ เพราะนานแล้วครับ หนึ่งปี ปีก็กว่าเลย ปีกว่าๆที่ ที่ผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ฝั่งกันนี้นะฮะ หนึ่งปีกว่าๆนะครับ คือแต่ก่อนแต่ก่อนเราก็ขึ้นประจำเนาะแต่ก่อนขึ้นตลอดละว่าง่ายก็ได้ ขึ้นเก็บเวลา <laughs> หลังจากที่เรา สะสมเวลาเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เราก็ไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้เลยแล้วก็เราก็ไป speed ฝั่ง Facebook เนาะ พอเราไป speed ฝั่ง Facebook ก็คือเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ของ Facebook ทุกอย่าง อ่าแล้วก็สร้างรายได้ได้ ก็วันนี้ก็เลยกลับมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ พี่น้องที่เอสนำกันหรือว่าเพื่อนๆเอาบอกว่าจะเป็นคุณยายบอกว่าจะเป็นสาวลิลีที่โทรหากันว่าจะขึ้นไลฟ์ฝั่งนี้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทักนะ ไม่ได้ทักไปหาเพราะว่าเก่งเจอนะครับเนาะเก่งเจอในในในที่นี้ก็คือตั้งคนก็ตั้งหา หาคลิปลง เพื่อที่จะเก็บเขาเรียกว่าเก็บรายได้ หรือว่าเงินในอากาศครับเนาะเงินในอากาศที่ ที่ทุกคนแสวงหาทุกคนทุกคนจะได้นะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าเราผ่านแล้ว คลิปของเรา จะทำงานให้เรา มีว่าคลิปตั้งแต่สองปีสามปีถ้าเราไม่จะได้รายได้จากคลิปคลิปนั้นก็คือลบคลิปนั้นทิ้งแค่นั้นนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากเราผ่านแล้วก็ดีใจนำเพื่อนหลายๆคนไม่ว่าจะไปทำทางเฟซก็คือผ่าน แล้วก็มาทาง YouTube นะฮะพี่ๆเพื่อนๆคนไหน อาจจะหกเจ็ดคนที่หกเจ็ดดวงตาที่เบิ้งผมอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้เป็นยูทูบเบอร์กันหมดแล้วล่ะ เนาะ สิ่งสำคัญในการเฮ็ดช่องก็คือนั่นแหละกติกาของเขานะครับเนาะกติกาสำคัญมากถ้าเรารู้กฎรู้กติกาเราก็สามารถที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วก็ มีรายได้บางคนก็ได้เดือนเอ่อได้ทุกเดือนบางคนก็สองเดือนได้ครั้งหนึ่งก็ละฮอดร้อยเหรียญนะว่าไงก็หลายคนก็ปีนึงนะครับเนาะอ่าแบบเพื่อนแบบเพื่อนเราก็ แบบผมนี่คือกันผมก็ ปีละสองเธอสามเธอได้แค่นี้ครับเพราะว่ายอดวิวเขามันมีออเด็ดแต่ว่าทำไมเราถึงทำ ทำไมเราถึงทำทำไมเราถึงอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ผมเคยบอกไว้ตลอดถ้าเราเป็นเจ้าของช่องแล้วมันจะเป็นสมบัติให้ลูกหลานได้ อ่ามันจะมีบางครั้ง ขี้ถึกป่อง สำคัญมันเป็นอย่างนี้ถ้าเมื่อไรก็ตาม ขี้ถึกป่องมันก็สามารถเล่าแบบว่าเฮาก็มีต้องไป อ่าพะวงว่าโอ๊ยเราจะทำช่องกว่าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทำไมสมมุติว่าจะให้ลูกให้หลานเราเนาะ ลูกหลานเราจะทำช่องกว่าจะผ่านกฎกว่าจะผ่านเกณฑ์กว่าจะมีผู้ติดตาม ผมก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ อ่าช่องเล็กๆของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ หมื่นสี่พัน ผู้ติดตาม หมื่นสี่พัน ก็ถือว่า ก็โอเคอยู่ก็ติดตามมาในคลิป short นะครับนะติดตามมาในคลิป short ส่วนมากจะเป็นคลิป short แล้วก็คลิปยาวบ้างคลิปยาวบ้างนะครับเนาะประมาณนี้ อ่าถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหน เยอะเอ็ดเอ็ดเลยเด้อครับพี่น้อง การทำ YouTube มันก็ไม่ได้ยาก ผู้ติดตาม หนึ่งพัน สองแสนสี่หมื่น นาที สามารถทำได้นะฮะ ผมนี่แห้งแห้งเต็ก ผมนี่แห้งเต็กในเว้าภาษา โอ้ยเว้าไทยผสมกันไปเนาะ มันเว้ามีเยอะคล่องนะพี่น้อง <coughs> มันคล้ายๆมันเจ็บกกลิ้น <laughs> มันเจ็บกกลิ้นกกลิ้นมันแข็งอะนะเนาะ <coughs> ถ้าเราจะเอ็ด เราเอ็ดได้นะครับ เอ็ดสองเราทำได้ แต่เราก็ต้องเข้าใจบริบทของเราด้วยว่าหนึ่งทำช่องลงไปแล้ว ลงคลิปลงไปแล้ว ถ้าไม่มียอดวิวเราไม่ต้องไปหัวซานะครับ เพราะว่าอย่าง <laughs> บริบทของเราก็คือเขามีแมนดาราไง เราไม่ใช่ดาราแบบดูยูเซอร์ก็ไม่ได้แมนดาราแต่ว่าเอสเพิร์จังคือเอสใช้เวลาอยู่หนึ่งปีนะครับ ก็คือเจ้าของคิดว่านะค่อยคิดว่าแวว <laughs> ค่อยคิดว่า ต่อไปในอนาคตเนี่ย โลกโซเชียลนี่สำคัญมาก ทุกคนมีมือถือ ทุกคนใช้เน็ต จับจองโทรศัพท์มือถือนะครับ เบิ้งแต่มือถือ ถ้าเราเป็นเจ้าของช่องได้ เราได้เข้าร่วมเป็น partner กับทางสหรัฐเนาะ หรือว่าทาง YouTube นั่นแหละคันเราได้เป็น partner ของเขาก็คือพนักงานเราก็แค่หาคลิปลง โฆษณาเขาเราก็เก็บเหรียญถามว่าได้น้อยได้หลาย มันก็อยู่ที่ยอดวิวเราอยู่ที่คนเฮามาเบิ่งเราเออแต่สิ่งสำคัญน่ะ ก่อนที่เราจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขามันไม่ใช่เรื่องง่าย ผมใช้เวลาอยู่หนึ่งปีนะครับ ในการทำ YouTube ตอนนั้นจะมียายเชอเนาะขออนุญาตเอ่ยชื่อยายเชอนี่สามเดือนนะครับ แต่ว่าคุณยายน่าจะทิ้งช่องไปแล้วเนาะคุณยาย เพราะว่าคุณยายคือ <coughs> คุณยายเขาไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกแค่เขาทำขอบคุณสิบเอ็ดดวงตานะครับสิบเอ็ดล้านดวงตา ที่เฮามาเบิ่งตะดุย สิ่งสำคัญก็คือเฮาต้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์ใช้เวลาผมทำผมทำอยู่ใช้เวลาอยู่หนึ่งปีเด้หนึ่งปีกับอีกแปดเดือนหนึ่งปีผ่านกฎแล้วก็ช่วงระยะเวลาแปดเดือนก็คือประมาณสองเดือนผมได้พินได้พินได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวกรอกรหัสพินอะไรเรียบร้อย เต็มตัวแล้วอ่ะท่านครับอ่าแปดเดือนครับ นับจากตรงนั้นมาแปดเดือนคือไม่สามารถสร้างรายได้ได้ มีเงินจากบ้านนะว่าง่ายก็ดี ตรงๆเลยมีในอ้อมขอมไม่ได้ยูเทิร์นเก็บตังค์ไม่ได้สักบาท เก็บเหรียญไม่ได้สักเหรียญต่อเดือนนี่ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เซน ศูนย์จุดศูนย์ <laughs> เป็นตาหังบ่พี่น้องอ๋อมันบ่ได้ได้ได้เพราะเราไม่รู้กฎไม่รู้กติกา งมเศร้าและคอดไง ตอนผมเอสที่แรกนะผมงมเศร้าหรือได้ ผมไม่ได้รู้เรื่องรู้เล่าในการเอสและก็หลังบงหลังบ้านนี่ก็คืองมเศร้าไปเลยเอสแบบ แบบเขาเรียกว่าตาบอดคำสางค่ำไปตรงนั้นก็ถือยุมันฮะมันมันมีไปมันก็เลยตาบอดคำช้าง งมไปก็บอกว่าถือเลยล่ะ งมไปงมมาอยู่แปดเดือน จนถึงบางอ้อนะครับ ถึงมีเหรียญเข้า เหรียญขยับเฮาแล้วก็ใช้เวลาช่วงนั้นพอดีมีคลิปปัง ตอนนี้คลิปนั้นก็ยังทำงานให้ผมนะครับเนาะคลิปนั้นอยู่ที่ สองแสน จะเข้า สามแสน วิวแล้ว เมื่อหนึ่งปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้คลิปนั้นก็ยังทำงานนะ คลิปนั้นยังทำงานให้ นี่แหละผมถึงบอกว่าถ้าเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ อ่า มัน จะทำเงินให้เรา คลิปจะทำเงินให้เราโดยที่เรามีหน้าที่หาคลิปขายคลิปให้กับ YouTube อ่าบางครั้ง คลิปเฮากะมีเป็นแต่สแตะ <laughs> อันนี้ผมบอกตรงๆนะสำหรับผมนะครับ สำหรับผมนี่คือบางครั้งนี่ผมถ่ายถ่ายแล้วผมก็ลงไปเลย จนลูกชายเจ้าของก็จะได้โทรมาจ่มให้พอพอก็เอ็ดคลิปดีๆแน่เอ็ดหน้าปกงามๆแน่ <laughs> ไปโอนโขมานะ <laughs> เนาะบางครั้งเฮาก็เหมยแต่ว่าคือเฮาเอ็ดหลายช่องทางไง เราทำหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook นี่ก็ลงคลิปเอาจริงเอาจังกับมันเนี่ยเพราะว่าเหรียญเขาก็ขยับทุกวันทาง YouTube ทาง Facebook ก็เหมือนกันครับรายได้ขยับเหมือนกันทุกวันแต่ถามว่ามันได้หลายบ่ โอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้ค่าเน็ตคืนได้ก็จะว่าเฮอเด้อ อันนี้คือเรื่องจริงครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ค่าเน็ตเราคืน ในแต่ละเดือนที่เราต้องจ่ายเข้าไป อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับคือทุกคน ต้องเล่นมือถือทุกคนต้องจ่ายค่าเน็ตในแต่ละเดือน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์เราทำแล้วเราได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว สิ่งสำคัญคือ อย่างน้อยๆได้ค่าเน็ตคืนก็ยังดีเดือนละสิบเหรียญก็ยังดีนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงได้ เดือนละสิบเหรียญผมก็ได้เดือนละสิบห้าเหรียญเดือนละหลังเดือนฟุกเนี่ยก็ยี่สิบ อ่าเดือนละยี่สิบเดือนละสิบห้าเหรียญ ก็ มันก็ค่าเน็ตเฮาไง แต่ถามว่าเฮาเมื่อยบ่ มันก็บ่ได้เมื่อยได้ละถ่ายเพนเลยลงก็ถ่ายไปเห็นเพนเลยก็ถ่ายไปงานประเพณีเพนเลยก็ถ่าย ถ่ายอย่างเดียวได้บ่ได้สนใจเด้ <laughs> ถ่ายแล้วก็โพสต์ถ่ายแล้วก็โพสต์ แล้วคลิปช็อตคลิปเรียวไอ้คลิปช็อตเนี่ย ความยาวแค่ไม่กี่วิ ทำเงินได้ดีอยู่เด้ ถ้าถึงล้านวิวนี่โอ้ยแต่ของผมมันมันไม่มีมันมันมีอยู่คลิปหนึ่งก่อนที่ผมจะผ่านนั่นแหละมีล้านวิวมีแค่นั้นแหละคลิปหลานหลานเต้น แล้วมาต่อมาก็คลิปละหมื่นคลิปละหมื่นเมดเยกอยู่หมื่นเนี่ย <laughs> คลิปละสี่พันห้าพันสองพันสามพันก็คืออยู่ประมาณนี้ มีฮอดล้านมีฮอดแสนจักถือคลิปช็อตก็ดี ถ้าคลิปช็อตถึงอะไรพี่จำคือสิหมุนระบาดนี้โอ้เนาะ บางครั้งระบบมันก็ ถ้าเราพูดเรื่องรายได้ บ่อยๆระบบมันก็จะเตือนเราเขาเรียกว่าเตือน อ่าไม่ให้อ่า เว้าโจ่งแจ้งเกินไปพูดแล้ว <laughs> ประมาณนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ทำเลย วิธีการทำ YouTube มีเขาเรียกว่ามีกูรูสอน ทุกวันนี้มีคลิปสอนนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยเราจะทำยังไงเราจะไม่เป็น มันมีแต่ผู้เป็นมาแต่เกิดว่า <laughs> เฮาเองในเรื่องเฮาละเป็นเฮาเองในเรื่องเฮาละเก่ง เบิ่งคลิปวิธีอ่าสมัครเปิดช่อง YouTube วิธีตั้งค่าวิธีเพื่อเขามีเบิดแล้วพิมพ์ออกไปในวิธีเกี่ยวกับ YouTube นี่ อาจารย์เพิ่นก็สิออกมาสอนเลยเราต้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ ผมก็ง่มเศร้าไปเลยนะถามไป เอาไปเอามาจนเจ้าของเก่ง ถามในที่นี้คือถามตัวเอง ถามตัวเองแล้วก็เข้าไปดูคลิปทักไปถามเพิ่นเขามีตอบเขาได้ <laughs> เขาเขาก็มีเวมีการของเขาเนาะเขาก็เอสคลิปลงเขาก็เข้าไปเบิ่งคลิปโฆษณาเขาขึ้นเขาก็ได้เงิน ซึ่งมันเป็นแบบนี้จริง ๆนะครับ มันเป็นแบบนี้ หลักการมันมีอยู่แค่นี้เฮาก็เข้าไปเบิ่งคลิปโฆษณาก็ขึ้นเพราะเพิ่นผ่านเลยเด้ซะแต่ว่าเฮายังมีผ่านเนาะตอนนั้นเฮาก็เฮาไปศึกษาไปเบิ่งว่ากูรูผู้นั้นสอนในนี้กูรูผู้นี้สอนในนี้วิธีกอกนั้นวิธีกอกนี้ นั่นล่ะ หลังจากที่เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วบัดนี้ก็สบายแล้วบัดสบายในที่นี้ก็คือเฮาสบายแล้วในการอ่าไม่ต้องมาแล่นตามหาเวลา แต่ว่าอ่าถามว่าลูกศรมันปักลงข้างล่างไหมก็มันก็ลงมันเป็นสีเทาเป็นเรื่องปกติ เพราะมันอยู่ที่ยอดวิวเราไง แต่ยอดวิวเฮาก็หลังเธอก็อ้อหลังเธอก็มีอ้อหลังเธอก็ปล่อยคลิปลง <laughs> ฮะก็ย่าแหละมันมีหน้าที่ของเฮาหน้าที่ของเฮาคือหน้าที่หาคลิปได้บาดนี่หลังจากเราเราผ่านแล้วหน้าที่ของเราคือหน้าที่ทำคลิปหาคลิปลง มีเกี่ยวกันแล้วบาทนี่ก็บุกหาคลิปอย่างเดียว ประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องเมื่อกี้นี้สูงสุดอยู่ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดดวงตา ซึ่งมันก็เป็นเพลที่เอา work มากพอสมควรนะครับในในการที่ขึ้นไลฟ์สดโดยที่ไม่ได้แจ้งหมู่โดยที่ไม่ได้บอกพี่น้องว่าอ่าปกติเขาจะมีทีมเนาะมีทีมในการที่จะเบิ่งเบิ่งคลิปการให้เราเอาไงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แชร์ไปในกลุ่มไม่ได้ตั้งกลุ่มนะครับเนาะแค่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันในการทำโลกโซเชียลและก็มาพ้อกันในการไลฟ์สด พอพ้อกันแล้วเราก็ทำการคุยกันถามไถ่เหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยเป็นกลายเป็นสนิทสนิทในโลกโซเชียลแต่ไม่เคยไปบ้านกัน <laughs> มีแต่โทรหากันก็มีได้แจ้งข่าวไปหาหมู่ก็มีแค่บอกว่าเออเพื่อนเพื่อนอ่าคิดว่าว่าจะบอกแต่ก็เกรงใจก็เลยขึ้นเลยนะครับขึ้นไลฟ์สดเลยอ่าก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้อ่าดุยยูเซอร์นะครับเนาะอ่าผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะไม่มีไม่มีอะไรมากมายในในที่นี้ก็คือก็ได้แค่ขอบคุณเนาะเราจะพูดอย่างอื่นก็ไม่ได้เราก็ได้แค่ทำการขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่าหนึ่งปีในการไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ปีกว่าๆเด้ปีกว่าๆเด้บ่แม่นเด้ว่าสิ <laughs> เกือบสองปี มีขึ้นไลฟ์สดทาง YouTube วันนี้ก็เลยมาขึ้นดูว่าจะมีพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจไหมก็ขอบคุณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ล้านท่านนะฮะที่แวะเข้ามา <laughs> สิบเอ็ด ล้านนะ แล้วพี่ๆเพื่อนๆก็พิมพ์ทักทายได้นะครับ พิมพ์ทักทายนะครับ อ่าในการอ่าเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมลองดู ผมลองผมลองพิมพ์ดูฮะนะ สิเด อ่าเฮาไปแซ่สดโอ้แซ่สดก็มีได้ด้วยเนาะตัวนี้ก็ดี อ่า <laughs> เอา จักไปเหลือว่า เอา ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายกันแล้วกันผมก็สิขึ้นประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะขึ้นไม่ยาวนะ ขึ้นประมาณ ยี่สิบ นาทีเผื่อพี่ๆเพื่อนอ่าผู้เพื่อน <coughs> มีเวมีการเนาะตอนแรกมา <coughs> ผมก็ยังไม่รู้จักว่าผมละลงในเลยเนาะบัด <laughs> จะลงไลฟ์ ยังมันมันหึงเนาะมันลืมได้ มันมันโดนแล้วมันลืมนะฮะลืมที่จะ ขนาดตัวนี้เอ่อจะพิมพ์ก็ยังไม่จะพิมพ์เนี่ยเด้ อ่ายังพิมพ์เนี่ยก็ยากดอกเอาไม่สนใจดอก <laughs> เหลืออีกสามนาทีพี่น้องขอบคุณพี่น้องวงป่ายเนาะสูงสุดโอ้มื้อนี้ถือว่าโอเคเลย ถือว่าโอเคพี่น้องเข้ามาอ่าในการไลฟ์สดโดยที่ไม่ได้บอกเพื่อนๆอ่าที่ที่รู้จักกันแต่ว่ามีกัลยาณมิตรที่ชอบ ชอบมักเบิ่งอีตาดุยหั้นแหล้วหรือว่าสงสัยว่า เห็นสีแดงๆเนาะ อีตานี่เราอีกผัวประมาณ <laughs> เลยกดนำมาเบิ่งนะครับเนาะอ่ามันก็เป็นอะไรที่ อ่า ก็ดีอยู่เนาะครับเนาะมีพี่น้องเฮามาเบิ่งเฮาเฮาก็จักละว่านี่เลยแหละมีแต่คำว่าขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านก็แล้วกันนะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจแวะเข้ามาในไลฟ์สดของผมแล้วก็อ่า <coughs> เติมพลังเขาเรียกว่าเติมพลังมามาเบิ่งว่าอีตานี้แล้วเอ็ดเผลอ หลังเธอเบิ่งแล้วเจ้าของเฮ้ยมันแม่นบ่มันแม่น มันมันมันแม่นความอีตานี่เว้าบ่แม่นความดูยูเซอร์เว้าบ่ในการเอ็ดช่อง อ่ะมันง่ายขนาดนั้นมันก็มีถือว่าง่ายและก็มีถือว่ายากแต่ การที่เราจะมีผู้ติดตามถึงพันนี่ก็เยอะแยะพอสมควรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เรามีคลิป ช็อต มันปังไงมันออก คนที่ตามก็ตามเข้ามา ก็แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าหน้าที่เนี่ย ก็เยอะเยอะแยะอยู่ได้เพราะว่ามันมีแต่คนเบิ่งเฮาเนาะเฮาบริบทเฮาก็คือ อ่าพอเฮาสร้างสองขึ้นมาปุ๊บคนที่ตามเฮามีแค่สามคนพ่อแม่ลูกแค่นั้นห่าลางเทื่อลูกเฮาก็มีเบิ่งเฮา <laughs> อันนี้เรื่องจริงเด้ ว้ายเบิ่งเฮ็ดหยังเบิ่งอีพ่อเห็นอยู่คุมื้อ <laughs> ที่ก็บอกเบิ่งเบิ่งพ่อแหน่ก็คือโฆษณาพ่อแหลนแหน่ลูกเอ้ย <laughs> พ่อเก็บเหรียญประมาณเนี้ยนะ <laughs> เนาะแม่นบ่ล่ะเออที่จริงแล้วขนาดลูกยังมีเบิ่งเฮาเฮาก็ต้องเข้าใจฉะนั้นเวลาเฮาลงคลิปไปจะได้ยอดวิวหรือไม่ได้ยอดวิวก็แล้วแต่แหละ <laughs> ขนาดลูกเจ้าของยังมีเบิ่งแม่นบ่เออ อันนี้มันเป็นเรื่องจริง และก็เฮาก็ต้องเข้าใจเออแต่ว่าส่วนที่ว่าเขาเป็นดาราเป็นคนดังเออนะมันมันเป็นของเขามีแม่นเฮาเฮาไม่ต้องไปวัดกับเขา สิ่งที่เฮาละเอียดก็คืออ้าวเฮาตั้งใจละเอียด คันเฮาเอ็ด นะหมู่เอ็ดได้เฮาก็เอ็ดได้คือกัน คิดแบบนี้ได้แต่ดูอีกแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยคิดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยค่อยคิดว่าค่อยต้องเอ็ดได้ มันเป็นแบบนี้จริงๆ แล้วก็สามารถเอ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องไลฟ์นี้ยี่สิบนาทีก็ขอขอบคุณพี่น้องปองป่ายคู่คนนะครับเนาะ อ่าที่แวะเข้ามาเป็นกำลังเจอดุ่ยยูเซอร์พระเอ็ดพากินก็ขอบคุณมากมายเนาะอ่าก็ผู้ค้าก็มีได้มีเลยแหละนอกจากคำว่าขอบคุณก่อนสิลงจากเวทีก็ขอพี่น้องปองป่ายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความไข้มีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆกันคู่คนเด้อครับเด้อมีได้ผู้พิมพ์เข้ามาทักอีตาดุยจ้าคน <laughs> บ๊ายบายครับผมก็เลยลงไปเลยพี่น้อง เนี่ย เอาแล้วบัดลงไหลลงในเลยสบาย ลงไปนี้บ่ แน่ใจนะว่าต้องการหยุดสตรีมตกลงโอเค